ไปดูที่เสียงโซอะไรมันแตก
ต้นตอเสียงนี่เหรอ สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ เรามาอยู่กันในเกม Late Night Mop วันนี้เราจะมาเป็นคนไอเนี้ยคนทำความสะอาดบ้าน คุณไม่ชมพูดเลยทำอย่างเดียวเลย
ก็ทำท่าไง
อ๋อ
ก
โอ็เค
คือเราจะเป็นเกมที่ว่าให้เรารับบทคนทำความสะอาดบ้านแต่บ้านหลังนี้ไม่ใช่บ้านธรรมดา
โอเค คือบ้าน
มันคือบ้าน ผีสิง โอเคก่อนจะไปดูฝากทุกคนกดไลค์กันก่อนนะครับ
ครับผมโอเค
พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย ไป
ไป
เฮ้ย
เฮ้ย
รับสาย สวัสดีครับ
Hey, sorry for calling you so late, but would you mind going by the house and do a quick
โทรหาผมมี อะไรหรือเปล่าผมกำลังจะนอน ละตอนนี้
จะนอนอยู่แล้วเนี่ย
cleanup?
อะไรนะ
I made a bit of a mess and I need the house cleaned as I have some guests coming over in the morning.
โอ้
แปลสิเขาพูดว่า อะไร
Okay, thank you.
เขาพูดว่า ฉันมีงานให้คุณไปทำความสะอาดบ้านนะ
อ๋อ
ไปช่วยฉันหน่อยขอบคุณมาก
โอเค
thank you thank you ได้ยินแค่นั้นแหละ
โอเค
<laughs> โอเคตอนนี้ เอ๊ะเราเข้าไปอยู่ในบ้านแล้วแต่ทำไมบ้านมันมืดตื้อๆล่ะ
จริงมืดมากเลยอ่ะ
มีที่เปิดไฟได้ไหม นั่นแหละตู้อะไร
นี่เหรอตู้อะไรเหมือนจะเปิดไม่ได้
กดไม่ได้เหรอ โอเคโอ้เป็นไฟแบบระบบอัตโนมัติ
อ๋อ
เหมือนพอเดินปุ๊บติดปั๊บ
อ๋อนี่ได้แล้วอ๋อนี่อ๋อนี่
อ่ะ พื้นทำความสะอาดพื้นก่อนเลย
ทำความสะอาดยังไง
โอเคถูเข้าไปลูก
โอ้โอ้ถูถู
ถูเอ้ย
โอ้ย
ทำไมอยู่ดีๆฟ้ามันผ่าล่ะ
ข้างนอกอาจจะฝนตกนะ
ได้ยินเสียงฝนอยู่นะ
ยังไม่ตกเลยตอนนี้
โอ้
โอ้โห
ทำไมไม่ติดทีเดียวเลยวะ
ที่แบบพรึมเลย อันนี้คืออะไร
ขยะ
ต้องเก็บเหรอ
โอเค อ๋อเก็บใส่ถังแค่นั้นเอง
โอเค อ๋อ
อุ้ย
โอ้ยง่ายง่ายง่ายงานนี้
ทำไมเจ้าของบ้านไม่ทำเองว่างานมันง่ายขนาดเนี้ย
โหคาบอะไรอ่ะ ห้องในห้องน้ำด้วยน้ำตาลน้ำตาล
<laughs> พอดีว่าเจ้าของบ้านท้องเสีย
โอ้
นะไม่ทั
เข้าห้องน้ำไม่ทัน
น
โอ้โหย อะไรเนี่ยโอ้โห
ดีไม่ให้เช็ดชักโครกด้วย
จริงโอ้โหอันนั้นก็เกิน
<laughs> เปิดมาคุณต้องระวังนะผมเคยไปตามแบบห้างอ่ะไอ้ที่มันปิดฝาไว้อย่างเงี้ยพอเปิดมามันจะเจองูเว้ย
มี ทำไม มันจะหึ่มเหรอ
งูมันจะแบบอยู่อย่างเงี้ยงูมันนิ่งเลย
ตัวสีอะไร
น้ำตาล
ไม่น่าใจงูแล้วล่ะ
<laughs> โอเค
โอเค อันนี้เปิดได้หรือเปล่า
เปิดไม่ได้นะ
โอเคไม่ได้โอเคไป อันนี้ห้องอะไร
ห้องนี้ล่ะ
อันนี้ล็อกต้องใช้
ออฟฟิศ โอ้
office key
เราจะต้องใช้กุญแจอ่ะนี่ที่พื้นก่อนเลย
โอ้โห
เก็บขวดนี่พนักงานเก็บขวดแล้วเราสามารถเก็บขวดไปขายได้ไหมอะ
เอ้ยนั่นดิ
รายได้เสริมน่าจะต้องเก็บทีละชิ้นนะ
โอ้โห
คือผมไม่เข้าใจว่าคนที่เขาใช้ชีวิตอยู่ในบ้านคือแบบยังไง
มี จริง
พอกินเสร็จกูแม่งโยนทิ้งเลย
ไม่ขี้เกียจทิ้งไง
คือถังขยะก็อยู่ใกล้ๆนะ
เนี่ยสมมตินั่งกินอยู่อย่างเงี้ย ไม่ทิ้งนะโยนทุ่มลงไป
อะไรวะ
เฮ้ยดูดิโคตรสกปรกเลย
เป็นคนที่มักง่ายมาก
ใช่เหมือนพ่อผมเลย
ไม่จริงนะครับทุกคนนะการแสดง acting
<laughs>
โอเคเฮ้ย
โอเค เสียงอะไรอ่ะ
เหมือนได้ยินเสียง
แบบเสียงเหมือนเท้าแบบตึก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 อย่างเงี้ย
ใช่
ช่างมันเถอะ
โอเค
อ๋อเสียงเราเดินหรือเปล่า
เก็บขวดต่อไปเจ้าพนักงานทำความสะอาด
หวังว่ามันจะไม่มีอะไรหรอกมั้ง
โอเค
โอเคฮึบ
ก็ขยะ
ขยะเยอะมาก
แล้วก็กันพวกกระดงกระดาษขยงขยำเอาไว้
โอ้โห เผลอๆเข้าห้องน้ำนี่ไม่เข้าในห้องน้ำเลยนะเดี๋ยวเช็ดตูดตรงนี้เลย เอ้ากดไม่ได้อ๋อนี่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  โอเค
เดี๋ยวแป๊บนึงได้ปะ ทุกคนผมกินน้ำแป๊บนึง พอดีไม่ใช่แล้วหรอกช่วงนี้ไม่สบายครับทุกคน
อ๋
เนี่ย
อหนะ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 ไม่
ไอโชว์ซะหน่อย
<laughs> โอเคมา
โอเค
วืบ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 โอ้โหถูสะอาดมากเลยแป๊บเดียว
เกี้ยง
เกลี้ยงนี่โอ้โห เขาสะอาดอ่ะ จะว่าไปบ้านนี้ก็สกปรกเหมือนกันนะเนี่ย โอเคทำความสะอาดตรงนี้เสร็จแล้ว
ไม่คุณต้องเก็บอันนั้นไปทิ้งก่อนนั่นน่ะในมือน่ะมันคือกระป๋องนะครับ
อะไร อ๋ อมองไม่เห็นเลย
คุณไม่ใช่มือโปรใช่ไหมคุณมือสมัครเฮ้ยแอปเปิลกินได้ป่าวะ
ปึ๊บ ทิ้ง โอ้กินไม่ได้โทรได้ปะ
เจ้าของบ้าน เสียงอะไรก็แก๊กวะ
คงไม่
มีคนอื่นที่อยู่ในบ้านนี้อีกเหรอ
น่าจะใช่หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
แต่ว่าตอนที่เขาบอกว่าให้มาทำความสะอาดอะบอกไม่มีใครอยู่ในบ้านนะ
อ้าว
หรือว่าไม้มันลั่น
ไปได้ไปได้ โอ้โห
โอ้โห กินอะไรเนี่ยชอบไอ้พวกที่ชอบเอาของกินมากินหน้าทีวีเนี่ย
จริง ก็คือพ่อผมเองครับไม่ใช่ใครที่ไหนไกลหรอก เนาะ
ทุกอย่างอะไรที่ไม่ดีคือพ่อหมด
ก็พ่อทำสิ่งไม่ดีหมด
โอเค
ใช่
ตรงนี้ก็ดีใจ
น่าจะโล่งแล้วหรือเปล่าน่าจะหมดแล้วนะ
เปิดประตูสิ
ทำความสะอาดแค่นี้ทำเองก็ได้อะ
คนมันขี้เกียจอะ
อ๋อ
นะ
ทิ้งขยะ
โอเคทิ้งตรงนี้
ต้องมาทิ้งตรงนี้อีก
คนมันขี้เกียจอะมันก็ขี้เกียจวันยังค่ำแหละถังขยะอยู่ใกล้แค่ไหนมันก็ไม่ทิ้งหรอกไอ้พวกเนี้ย
อ๋อ
มันถึงต้องมีพนักงานทำความสะอาดแบบเราไง
โอ้ อ๋อ
เออ
เพื่อที่จะมาทำความสะอาด
ใช่
ของคนขี้เกียจ
อันนี้อะไรอะคราบเขียวเลย
ขี้มูกเหรอ
ขี้มูกบ้าอะไรเยอะขนาดนั้น
<laughs> อาจจะแบบ
คือคุณต้องไปหาหมอถ้าคุณขี้มูกเยอะขนาดนั้นอะ
เป็นภูมิแพ้อะไรอย่างงี้หรือเปล่า โอเคแล้วก็ถู
โอเค ใกล้จะหมดแล้วนะจริงๆอะ
วืบใช่ใช่ใช่
นี่อันสุดท้ายแล้ว
เราทำความสะอาดแป๊บเดียว
โอเคบ้านนี้กินน้ำขวดยี่ห้อนี้เหรอ Spring Water
ปิดได้ยัง อ๋อไม่ต้องปิดไม่ต้องปิด
ปิดไม่ได้
อันนี้อะไรเอ่ย
กุญแจ
กุญแจอ๋อฟิตคี
อ๋อออฟฟิศไง
เฮ้ย
เฮ้ยคุณไม่เห็นเหรอ
ไม่ตอนแรกไม่ได้สังเกตเลย
อุ้ย
<laughs>
ใครอะ
ตาโบอะไรเงี้ยแบบ
ไปดูดิ
เฮ้ยไม่กล้าวิว
แต่งชุดคอสเพลย์หรือเปล่า
เป็นไปได้หรือเจ้าของบ้านกลับมาแล้ว
ไม่มันไวเกินอะ เดี๋ยวไปดูออฟฟิศดิห้องออฟฟิศอะ
ออฟฟิศนะ
เออ
ออฟฟิศนะออฟฟิศนะ
เปิดไฟได้ไหมอะ
อ๋อ
มืดจัง
ไม่มีไอ้นี่ที่เปิดเลย
โอเครีบทำความสะอาดดีกว่า
อ๋อขยะอยู่นี่ถังขยะอยู่ใกล้ไม่ต้องไปไกล
ใส่ไป ออฟฟิศเขาทำอะไรอ่ะ
จริงเหมือนออฟฟิศเหมือนออฟฟิศที่ไม่ใช่ออฟฟิศอะดูดิ
มันสกปรก อันนี้ออฟฟิศหรือตลาดอ่ะ
มันมีกุญแจแถว
Bedroom key อ๋อกุญแจห้องนอน
วางไว้ก่อน โอเค
โอเคเดี๋ยวเราต้องไปต่อที่ห้องนอนนี่คุณทำอะไรที่นี่ล่ะครับนะ
<laughs> โอ้โหมีกล่องมีคราบอะไรก็ไม่รู้อะ
คุณเปิดอะไรร้านอาหารหรืออะไรทำไมคราบสกปรกมันเยอะขนาดนี้ล่ะ
อาจจะเปิดห้องเช่าหรือเปล่า
ห้องเช่า
เป็นไปได้
หมดยังขยะ
ยังไม่หมดหรือเปล่า
ไป
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ jump scare โคตรโหด
โอ้ย
โอ
โอ้ย้ มันคงมาบอกว่าเหลือขยะอีกชิ้นหนึ่ง
เป็นไปได้ นี่
โอ้ยกุญแจ
bedroom
bedroom key
key คือห้องไหน bedroom key
นู่นตรงไปตรงนู้นล่ะ
อ๋อห้องนู้นฝั่งนู้นเลยเหรอ
ใช่ ค่อยๆไปนะ
โอ้เมื่อกี้ เกือบตกเก้าอี้แล้วเมื่อกี้
แทบหงายอ่ะ
โอ้
อุ้ยมันโผล่มาผี
โอ้ย
โอเคใช้กุญแจ
น่าจะห้องนี้
ตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไร
โอ้
หรือเปล่าไม่แน่ใจไว้ใจไม่ได้เลย
เฮ้ยใจไม่ได้จริงๆ
โอเคเช็ดพรมให้เรียบร้อย
ไม่กล้าเข้าไปใกล้เลยละนะ
เช็ดพรมเช็ดพรม
เช็ดผมเช็ด
เช็ดพรมแล้วขยะค่อยเก็บทีหลังผมคิดว่าน่าจะไวกว่า
โอเคโอเคโอเค
เราจะได้ออกจากบ้านหลังนี้และรับเงินสักที
จริง
รอบหน้าไม่รับงานแบบนี้แล้วนะ
จริงไปขับแก๊ปดีกว่าโอ้โห
ทำความสะอาดอะ
ข้ามนี้หนักกว่าเพื่อนเลยอ่ะ
ดำปื้อหรือเลยอะ
เสียงอะไร
เสียงอะไรวะ เฮ้ยทำไมนี้มันห้ามเข้า
เอ้า
ไม่มีอะไร
ปกติดิ
โอเค
ทำต่อทำต่อ
ทำความสะอาดต่อใจคอไม่ค่อยดีแล้วอะตอนเนี้ย
จริงมันเริ่มแปลกๆขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ แล้วอันนี้ทิ้งขยะตรงไหนอ๋อนี่
ถังขยะนั่งไงนั่งไงนั่งไงโอเค เรียบร้อย
โอ้โหทิ้งขยะดังมาก
ความจริงถ้าในชีวิตจริงเราคือโยนเลยนะ <coughs> ขยุ่มขยุ่มและโยนเลย
<laughs> จริง
โอเคครับ
ไม่เป็นเราอ่ะหยิบหลายๆชิ้นแล้วทิ้งทีเดียวอันเนี้ยโคตรแบบ
ถ้าคุณถือถังขยะไปด้วยคือจบเลย
จบเลย
อันนี้บอกว่าหยิบได้ทีชิ้นมือไม่ว่างไงถือไม้อยู่
อ๋อ แล้วทำไมไม่วางไม้ก่อนเอ๊ะ
นั่นน่ะสิ โอเคบนที่นอนยังมีอีกขวดน้ำอีกอะ
โอ้โห เอามากินบนที่นอนก็เกิน ต้องทำความสะอาดบนนี้หรือเปล่า
ไม่ต้องมันไม่มีคราบ
โอเค น่าจะไปได้แล้วหรือเปล่าหรือเรา
ยังไม่หมดนะเหลืออยู่นิดนึงป่ะ
ไหนอ่ะ อ๋อนี่
นู่นไง
ก็มีคราบตรงนู้นด้วย ปึ๊บ
โอเค
มาเสร็จแล้วหรือเปล่านี่มีคราบนี้อีก
เช็ดได้ไหม
ฉันไม่ได้
เช็ดไม่ได้เปิดเข้าไปห้องนั้น
ไม่ต้องเปิด
โอ้โห
โอ
โอ้โห
้
ไม่ใช่แล้ว ใครมาจุดเทียนเอาไว้เนี่ย
ย โอ
โอ้ย
้ย
ถูเข้าไปเถอะอุ้ยคราบเยอะมาก
โอ้ยคราบเยอะมาก
มันมาจากไหนอะ
ทำชาติไหนจบเนี่ย
ผมว่าเป็นเลือดนะ
ใช่
Go home
ฮะ
กลับได้เลยเหรอ
ฮะ
You need trash อ๋อขยะมาใส่แล้วไม่มีขยะแล้วนี่ มีป่ะตรง โอเคไม่มี
ไม่มี กลับได้เลยเหรอ
เขาบอกกลับได้เลยแล้วประตูนี้อะไรคุณดูดิเฮ้ย
ฮะ ฮะ
เชี่ยอะไรวะ แวบๆอ่ะ
อะไรขาวๆเมื่อกี้เห็นปะ
ใต้เตียงอ่ะ
หืม แล้วอันนี้คือกลับได้เลยเหรอ
ประตูนั้นเปิดได้ไหมอ่ะ เนี่ย มันบล็อกไว้อยู่เหรอดันได้ปะ
บล็อกไว้อยู่
ไม่ได้เหรอ
ดันไม่ได้ลองทางนี้สิไม่ได้
โอเค งั้นเราทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็กลับบ้านเถอะ
โอเคครับ
บอกให้เจ้านายโอนตังมาให้ด้วยนะ
ถ้าทางมามันไม่เยอะใช่ไหมทางกลับด้วยแหละ
มันจะมีเหรอ
ไม่รู้อะสิ
ค่อยๆไปนะ
ค่อยๆขยับไปทีละนิดทีละนิด แล้วก็กลับได้เลยเหรองงนะ
ตรงนี้มืดด้วยโหยมืดจัดเลย
มืดอุ้ยมืดมาก เฮ้ย เสียงอะไร
ไม่รู้มีแต่ได้ยินแต่เสียงฝน
แล้วก็กลับได้เอ้ย ไฟ
ไปดูที่เสียงโซอะไรมันแตก
ต้นตอเสียงนี่เหรอ
เฮีย
เฮ้ย โอ้ยโหดมาก
Very dead โอ้ย
โอ้ย
It might be a little too late to be saying this, but maybe don't go into my house.
ไม่รู้อ่ะ
<laughs> I remember I kinda summoned a demon
เขาบอกว่า
เขาบอกว่าไง
and totally forgot about it.
ไม่รู้อ่ะมันเขาบอกว่า demon เหมือน
Anyways,
เป็นอสูรปีศาจ
hope you're good and
หรอ
อะไรเงี้ยเหรอ
healthy
แล้วมึงโทรมาให้กูมาทำความ
and alive.
มันเขาบอกว่า
สะอาดบ้านที่มีผีเนี่ยนะ
ฉันบอกช้าไปหน่อยว่าอย่าเพิ่งเข้าไปอะไร
Okay, bye.
โอ้โหมึงไม่โทรมาพรุ่งนี้แล้วกูตัวโดนผีหลอกตายแล้ว
เงี้ย ตายแล้วเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ยบอกเลยตอนนี้ไม่ทันแล้ว
โอเค ทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์คอมเมนต์อยากให้เล่นเกมอะไรนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไป
ครับผม โอเคครับ อุ้ย